เป็นการแสดงถึงประติมากรรมดอกไม้ ถือได้ว่าเป็นงานประจำปีของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ
ก็เอา ปลาจากน้ำทะเลนะฮะเอามา ใช้ในในในการออกแบบนะฮะจะมีทั้งปลาวาฬปลาหมึกยักษ์หอยมุกดาวนะ
คอนเซ็ปต์ของทะเลนะครับผมว่าเป็น คอนเซ็ปต์ที่น่ารักเป็นอีเวนต์หนึ่งครับที่ผมว่าจะมีการทำให้ได้รับการกล่าวขานแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆที่มาให้เกิดความรู้สึกว่ามาแล้วถูกใจมาแล้วอยากจะมาอีกนะครับ
คุณโลมัสบะมาฟาคุณคิมเบอร์รี่แอนเรียมสิริพระราชาและพระราชินีแห่งท้องทะเลค่ะในงาน Chiangmai Flora Blossom by The Sea สองพันสิบสาม ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ห้า